สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง MilkTea นะคะพี่ๆวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ค่ายเดิมค่ายเดิมของเราเลยนะคะ คือสล็อต pg นะคะ ช่วงนี้น้องอาจจะเล่นสล็อต pg บ่อยไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเออเกมมันยังแตกดีอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ย้ายไปค่ายไหนนะคะพี่ๆแต่วันนี้เราจะเล่น Candy Bird นะคะ เออ ก็คือดูน่ากินมากอะลูก คือดูน่ากินจริงๆนะคะ เกมนี้ เครดิต หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะคะ แต่ไป bet สามสิบ บาทก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน bet กันเนาะ ไป แปดสิบ หมุนแรกกันเลยจ้า น่ากินแต่ไม่ไหลนะคะ เกมนี้น่ากินค่ะ แต่ไม่ไหล น่ากินแต่ไม่ไหลนะคะ ทุกคน น่ากินแต่ไม่ไหลจ้า โอ้โห ยังไม่ได้รางวัลเลยอ่ะรับไปก่อนนะคะ สี่สิบแปด บาทจ้า เออ ไปกันต่อก็รับไปอีก สิบห้า บาทนะคะ ทุกคนอาใส่ไปเลยค่ะพี่ โอ้โห รูดกันไปขนาดนี้รับไปอีก สามสิบเอ็ด บาท และรับอีก สิบสอง บาทกันเลยนะคะ เออ ไปดี โอ้โห ก็รับอีก สี่สิบห้า บาทแล้วนะอาตัวคูณเข้าไปไหม โอ้โห ไม่เข้านะคะ คูณไม่สวยเลยนะคะ เกมนี้ ไม่ค่อยแตกนะคะ เกมนี้ เอาจริงวันนี้ไม่แตกนะคะ น่าจะจบไม่สวยนะคะ ท้ายคลิปค่ะ โอ้โห ไม่ไหลเลยนะคะ พี่ๆ ไม่ไหลเลยเนาะ ไม่ไหลจริงๆนะคะ เกมนี้ โอ้โห เอาไงดีอะเกมนี้รู้สึกซึมๆอะพี่ จริงๆเกมนี้ซึมจริงนะ คือแบบรู้สึกมันไม่ค่อยจะแตกเท่าไหร่อ่ะ โอ้ย Candy Bird คูณสองเข้าไป โอ้โห รับไปเลยค่ะพี่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทจ้า โอ้โห รับไปอีกเจ็ดร้อยเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาท เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทแล้วนะคะพี่ โอ้โห ชนะทีละสิบห้า ชนะทีละหกสิบนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะพี่ โอ้โห แตกกันกระหน่ำไปอีกแล้วนะคะ ก็รับรางวัลก้อนโตกันไปเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ รับไป แปดร้อยแปดสิบสาม บาทจ้า เออ ไปกันต่อค่ะพี่ สงสัยดวงกำลังมาแล้วนะ โอ้โห ชนะการหมุนฟรีสิบหมุนจ้า เริ่มกันเลย เออ ไป หมุนแรกว่าไง โอ้โห หมุนสองไม่สวยเหมือนกันได้มา ยี่สิบสี่ บาทนะคะพี่ๆ อ่ะ ไป โอ้โห คูณเข้าไปแล้วนะคะพี่ๆ ไป โอ้ย หลงเหร่งมากลูกรางวัลวันนี้นะคะคุณพี่ รับไปอีกแล้วนะคะ รับไปอีกแล้วนะจ๊ะ เออ ไปดีครับทุกคน โอ้โห รางวัลเริ่มนิ่งนะคะ เริ่มนิ่งนะคะ โอ้ย ง่วงนอนเลยนะคะ เห็นแบบนี้คือง่วงเลย คือแบบ <laughs> จะเอาไงต่อดีอะ จะไปต่อไหมอะ ก็คือได้ เอาไงดีอะ เออ ไปต่ออีกสักนิดนึงเนาะทุกคน ดูรางวัลสิบหมุนรวมนะคะ หกร้อยสี่สิบสองบาทแม่ โอ้ย อะไรครับเนี่ย ไม่ปล่อยไหลเลยเหรอ เปลี่ยนเบสค่ะพี่ เปลี่ยนเบสนะคะ ไปเบสสี่สิบบาทเลย ไปสามสิบหมุนแรก เปลี่ยนเบสไปให้มันรู้ดำรู้แดงรู้เหลืองรู้เขียวกันไปเลยค่ะทุกคน เออ ไป ฝากกดติดตามช่อง MilkTea ด้วยนะคะ และเพจ MilkTea ออนไลน์ไว้ด้วยนะคะ พี่ๆหรือกดกระดิ่งไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปของน้องนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากรู้นะคะ น้องเล่นเว็บไหนค่ายไหนนะคะ จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ของน้องมาได้เลยนะ จะมีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ ทุกคน เออ ไป แค่มองอ่ะ อาจจะไม่เห็นนะคะ ว่าเกมอ่ะ เออ มันเป็นยังไง แต่ลองเล่นดูนะคะ แล้วจะรู้ว่า เออ เล่นแล้วมันมันอยู่นะ เล่นมากเล่นน้อยนะคะ ก็เล่นไปเรื่อยๆอะค่ะ ทุกคน แบบไม่ต้องโลภอะค่ะ ค่อยๆเล่นไปนะคะ ได้ก็คือไว้กิน เสียก็คือแล้วก็หมดเองนั่นแหละค่ะ ตามนั้นเลยจ้า ก็เล่นกันให้เห็นอยู่นะคะ วันไหนได้ก็บอกได้ วันไหนเสียก็บอกเสียนะคะ ไม่มีกักค่ะ ไปเปลี่ยนเบส เอ้ยหมุนเพิ่มไป เบสห้าสิบบาทแล้วนะทุกคน จะได้หมดหมดไป ไหนๆจะเสียก็เสียให้มันหมดหมดเลยจ้ะ ไหนๆจะเสียก็ให้มันหมดหมดไป โอ้โห รับไปอีกสามสิบบาทนะทุกคน โอ้โห รับไปอีกหกสิบบาทจ้า เริ่มจะไม่ชอบเกมนี้แล้วอ่ะ มันไม่แตกเลยอ่ะ พอแตกทีแม่งก็ได้อะไรก็ไม่รู้ รับไปอีกหนึ่งร้อยสิบบาท ไปต่อเลยนะคะทุกคน รับกันอีกแล้วนะคะ รับกันอีกหกสิบบาทแล้วนะจ๊ะ รับไปอีกสองร้อยสามสิบห้าบาทจ้า เออ ไปกันต่อดีค่ะทุกคน ยังไงดี ยังไง โอ้โห เต็มหน้ากระดานไปเลย รับไปสามร้อยเจ็ดบาทจ้า ก็สวยอ่ะ เออ มาเริ่มแตกดีแล้วนะคะ เริ่มแตกดีแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งน้องจะไปแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะหมดก่อนหรือว่าเราจะไปก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนเนาะ พอดีมันถึงเวลาที่เราต้องไปธุระแล้วนะจ๊ะ เออ รับไปอีกยี่สิบบาทนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง MilkTea ไว้เลยนะคะ แต่ว่าคลิปที่น้อง MilkTea อัดนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะทุกคน เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรบอกผู้ปกครองก่อนนะจ๊ะ เออ ไปจ้า แต่อยากรู้นะคะเล่นค่ายไหนเว็บไหนอย่าลืมนะจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะคะปักหมุดไว้ให้ทุกโพสต์เลยนะคะหรือว่าดูส่องน้องไว้ก่อนได้เลยนะคะคือเล่นจริงเจ็บจริงบางโพสเสียก็เสียจริงๆนะคะ เออแต่ว่ามีเครดิตแค่ไหนก็เล่นประมาณแค่นั้นนะคะทุกคน เออรับไปอีกแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยจะหมดหรือจะยังไงฮะ เคลียร์ซิแคนดี้ แคนดี้ลูก หนูไม่แตกเลยลูก โอ้โหดูนะคะลูกอมอันนี้มาแล้วนะคะดูดีนะจะเต็มหน้ากระดานแค่ไหนกันเชียวโอ้โหได้แค่สี่สิบห้าบาทนะคะทุกคนก็เป็นห้าร้อยบาทไปเลย เออมาขอเต็มหน้ากระดานเลยนะตานี้มาขอเต็มหน้ากระดานโอ้โห ไม่เต็มว่ะพี่ได้ร้อยสิบสองบาทนะคะทุกคนอ่ะอีกรับอีกไหม เออ ไปเป็นสองร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วนะคะโอ้โหวันนี้พอกันแค่นี้ดีกว่าไหมอ่ะเล่นอีกหนึ่งโอ้โหไป พอแล้วนะคะเกมนี้โอ้โหมันไม่แตกอะพี่ บวกมาห้าร้อยกว่าบาทนิดๆนะคะไปพอกันเลยดีกว่า